อันที่หนึ่ง ขนมนี้นะคะมีชื่อว่าฮาริโบนั่นเอง ส่วนมากคนก็จะรู้จักชื่อฮาริโบเป็นเยลลี่อยู่แล้วนะคะ แล้วเขาเนี่ยก็ดังเรื่องเยลลี่มากๆด้วย แต่วันนี้เนี่ยมันแปลกตรงที่ว่ามันเป็นล้อรถ นี่ดูเป็นล้อรถสีดำๆนะคะ ล้อรถจักรยาน เดี๋ยวเราจะมาลองชิมดูว่ามันจะรูปร่างหน้าตาเป็นยังไง แต่ว่าเท่าที่จับมาแล้วเนี่ยมันจะดูแข็งๆนิดนึงนะ ไม่รู้ว่าอร่อยหรือเปล่านะคะอ่ะลองดูกันเลยดีกว่า แกะออกมาเล็กๆหน่อยนะคะ ข้างในนี่ก็จะเป็นล้อจักรยานจริงๆนะคะ แล้วมันก็จะบุบบุบเบี้ยวเบี้ยวด้วย ไม่รู้ว่ามันเบี้ยวทุกอันหรือเปล่านะ ลองดูอีกอันหนึ่งสิ มันเบี้ยวทุกอันเลยอะ <laughs> สงสัยมันละลายหรือเปล่า เอาล่ะ เดี๋ยวลองชิมดูนะคะ เวลากินแล้วก็ทำให้มันสนุกได้นะคะ ในการเอามันออกมาแบบนี้ กลิ่นมันแปลกๆอ่ะ เหมือนแบบพวกยาบ๊วยอะไรเงี้ย รสชาติมันแบบ ไม่รู้ว่า <laughs> ไม่อร่อยอ่ะ เปรี้ยวอ่ะ อันนี้ถ้าให้คะแนนเต็มสิบนะคะ ให้ประมาณ ศูนย์จุดหนึ่ง <laughs> ไม่ซื้อแล้ว เดี๋ยวเรามาดูอย่างที่สองกันนะคะ เจ้าขนมตัวนี้เนี่ยมีชื่อว่า คาริโบริโคลาแอนด์โซดา ก็จะเป็นเหมือนคล้ายๆป๊อกกี้นะคะ ที่ข้างในเนี่ยเป็นโซดา แล้วก็จะมีรสโค้กด้วยมั้ง เห็นข้างหน้าเป็นรูปโค้กไหมอืม แล้วก็จะมีตัวการ์ตูน ผลิตภัณฑ์เขาดูน่ารักเนาะ เหมือนไอติมเลยดูสิเห็นไหม ตรงเนี้ยแกะออกมาปึ๊บ อ่า ข้างในจะมีเป็นนี่ อันนี้เป็นโซดานะคะ แล้วอันนี้เป็นโคลา มีอยู่สองอันด้วยกัน วันนี้เดี๋ยวเราจะมาลองชิมทั้งสองรสเลยนะคะ เสียใจกับอียางรถยนต์เมื่อกี้ ขออันนี้ให้มันดีๆหน่อย เอาล่ะ เรามาชิมที่รสโคลาก่อนเลยนะคะ รสโคลาก็จะคล้ายๆป๊อกกี้เห็นไหม ซึ่งมันจะเหนียวเหนียว เพราะว่ามันเป็นเคลือบโคลาด้วยมั้ง เหนียวมากเลยอะ ลองกินนะ อร่อยอะ คือมันออกแนวแบบ ใครเคยกินขนมเปาะแปะมั่ง พวกขนมเปาะแปะพวกนี้เนี่ย มันก็จะซ่าๆ มันก็จะมีรสโค้ก แต่ว่าเป็นขนมที่กินแล้ว ถ้ากินบ่อยๆ มันก็คงไม่อร่อยอะ คือกินครั้งแรกก็อร่อยดี เรามาดูที่รสโซดากันบ้างนะคะ นี่ อันนี้คือรสโซดานะคะ เป็นสีฟ้าๆ กลิ่นจะเป็นออกคล้ายๆนมๆหน่อย ข้างในก็จะเป็นสีขาว ส่วนตัวเราชอบโซดามากกว่า โซดามันไม่เลี่ยนเลยแล้ว รสชาติคล้ายๆแบบยาสีฟันเด็กอะแป้งให้แค่ห้าพอนะ เพราะว่ามันเลี่ยนไป คือมันไม่ใช่ป๊อกกี้ไง มันคือขนมแบบเป็นลูกอมอะไรอย่างงี้ ขนมอันที่สามนะคะ เอ๋เป็นเจ้าถ้วยพุดดิ้งแบบนี้นะคะ เขามีชื่อว่า Petit Pudding Chocolat นะคะ น่าจะเป็นช็อกโกแลตนะ มีประกาศหมายจับเจ้าพุดดิ้งนี้ด้วย สงสัยเป็นพุดดิ้งก่อการร้าย
Surprise, motherfucker.
<laughs> เอาละลองเข้ามาดูกันเลย เดี๋ยวแป้งจะลองแกะดูนะคะ ดูซิว่าข้างในเป็นยังไง ว้าว ข้างในก็จะเป็นช็อกโกแลตนะคะ เป็นรูปพุดดิ้งเล็กๆๆๆเต็มไปหมดเลย เดี๋ยวแป้งเอาออกมาให้ดู นี่นะคะ เห็นไหม เป็นรูปพุดดิ้งเล็กๆนะคะ แล้วแป้งว่ามันเหมาะสำหรับเด็กๆที่แบบไปทัศนศึกษาไหม กลิ่นของมันก็จะเป็นกลิ่นเหมือนช็อกโกแลตแบบ นมนมเฟื่อนๆ เหมือนช็อกโกแลตปลอมๆอ่ะ อืม แต่ว่าก็จะมีกลิ่นพุดดิ้งด้วย น่าจะมันผสมกับพุดดิ้งมันก็เลย อุ๊ย แต่ละลายเร็วเหมือนกันนะเนี่ย ดูที่มือดิ เห็นไหม ละลายแล้วอะ อืม อืม อันนี้อร่อย ส่วนตัวแป้งเป็นคนชอบกินช็อกโกแลตนมนะ แล้วอันเนี้ยมันเป็นกลิ่นนมนมบวกพุดดิ้ง แล้วช็อกโกแลตมันก็จะไม่หวานมาก อืม อันนี้อร่อย ถ้าอันนี้ให้คะแนนเต็มสิบนะคะ แป้งให้ เจ็ดค่ะ ขนมอย่างที่สี่นะคะ มีชื่อว่า Gummy Krabby Patty Color เอ่อ Candy นะคะ อันนี้ก็จะเป็นสปอนบ๊อบแบบนี้ อ่า สปอนบ๊อบก็ออกมาจากการ์ตูนแล้วนะคะ แล้วยังเอาไอ้เจ้าอาหารในการ์ตูนออกมาด้วย นั่นก็คือไอ้เจ้า Krabby Patty เนี่ย อันเนี้ย มันก็ช่วงชิงกันในการ์ตูนก็ช่วงชิงไอ้สูตรไอ้เจ้าตัวนี้เหลือเกิน เดี๋ยวเรามาลองแกะดูว่าข้างในเป็นยังไง เดี๋ยวลองแกะดูนะ คือมันละเอียดมากตรงที่ว่าข้างบนเห็นไหม ข้างบนตัวเนี้ยมันเป็นจุดๆเหมือนแฮมเบอร์เกอร์อะ แล้วก็ข้างในอะผักมันก็จะหยักๆเห็นปะ ปกติแบบที่เรากินไอ้ยี่ห้อยูปี้ใช่ไหม มันก็จะเป็นกลมๆเหมือนกันหมดเลย อันนี้มีกลิ่นแบบเป็นผลไม้รวม พวก fruity กินอันไหนดี กินนี้ เหนียว <laughs> เหนียวจัง ไม่หวาน หรือว่ามันต้องกิน แต่ขอลองชิมผักลงมาได้ รสชาติเหมือนกัน <laughs> แต่แค่คนละสี ในกล่องก็มีประมาณสอง สี่ หก แปด มีแปดชิ้นนะคะ ถามว่ามันอร่อยมากไหม ส่วนตัวแป้งว่ามันก็อร่อยถ้ากินในปริมาณน้อย แต่ถ้ากินในปริมาณเยอะๆแบบโหกินแปดอันทั้งทุกอันก็
No.
ไม่ไหว อันนี้ให้ประมาณสี่คะแนน ขนมอย่างที่ห้านี้นะคะ นั่นก็ชื่อ Fujiya Pencil Stick Chocolate นะคะ เจ้าตัวนี้เนี่ยเราเคยเห็นมันเป็นพวกยี่ห้อช็อกโกแลตมาอยู่แล้วเป็นขนมญี่ปุ่นใช่ไหม แต่ว่าตัวแป้งเองเนี่ยแป้งยังไม่เคยเห็นที่มันเป็นดินสอแบบนี้ แล้วก็มีแถมสติกเกอร์ด้วย มันดูน่ารักดีนะคะ ก็เลยลองซื้อมาชิมดูว่ามันอร่อยไหม ข้างในก็จะมีเหมือนเป็นดินสอสีสี่สีด้วยกันนะคะ ก็เป็นรสช็อกโกแลตจ๋าเลยแหละ อืม แล้วก็สติกเกอร์ก็น่ารักมาก สติกเกอร์เป็นรูป I love you แบบนี้ เดี๋ยวแป้งจะลองแกะสีชมพูกินดูนะ เพราะว่าตัวแป้งก็ชอบสีชมพู อ่า แกะออกมานะคะ ซองมันก็น่ารักเนาะ นี่ลองแกะดู ข้างในก็จะเป็นรูปร่างดินสอแบบนี้นะคะ ไม่รู้ว่าข้างในมีสอดไส้อะไรหรือเปล่านะ เดี๋ยวจะลองกัดให้ดูละกัน โอ้โห ข้างในสอดไส้สวยงามมาก บอแบะ เป็นช็อกโกแลตขมๆ ไม่หวานมาก เอ้ยหวาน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  เริ่มหวานละ คือแป้งน่าจะกินพวกนี้เยอะอะแล้วมันก็เลยลิ้นฝาดไปเลย ก็อร่อยนะ แป้งให้หกคะแนนละกัน ด้วยความที่ว่ามันรูปร่างหน้าตาสวยด้วย แล้วก็มีแถมสติกเกอร์ด้วย <laughs> ชอบสติกเกอร์ ขนมอย่างสุดท้ายนะคะ นั่นก็คือเอบิเทนนั่นเอง ปกติเนี่ยเราไม่เคยเห็นไอ้พวกฮานามิที่มันเป็นรูปกุ้งแบบนี้ใช่ไหม แต่อันนี้เนี่ยเขาบอกว่ามันเป็นกุ้งแท้ๆเลย รูปร่างหน้าตาแบรนด์ก็ดูคล้ายๆของญี่ปุ่นใช่ไหม แต่จริงๆเป็นของไทยจ้า น่าจะอร่อยนะ เป็นกุ้งแท้ๆ ว้าว เป็นแบบนี้เลยนะคะ คล้ายๆกับพวกปลาหมึกสควิดดี้เนาะ แพ็กเกจ แกะดู อืม ข้างในเนี่ยกลิ่นเหมือนฮานามิเลยนะ เดี๋ยวเรามาใส่กัน นี่ดูดิ มันเป็นคล้ายๆกุ้งแบบ กุ้งกรอบอะกุ้งมันตัวๆเลยนะคะ แล้วก็ชุบแป้งทอดอะไรประมาณนี้ เออ ดูน่าสนใจเนาะ แต่หางก็กินได้เนาะ กินได้ทุกส่วนเลย เป็นกุ้งตัวเล็ก เดี๋ยวเราลองมากินหางดีกว่า เนื้อเนื้อเราไม่กินแต่กินหาง อืม อันนี้อร่อย อันนี้นะถ้าได้ข้าวสวยร้อนๆนะ อร่อยเลย เหมือนพวกปลากรอบอะที่เขาใส่ตามยำมะม่วงอย่างเงี้ยน่ะ แล้วเหมือนกับว่าตรงหางกุ้งอะปกติมันจะแบบรู้สึกเฝื่อนๆใช่ไหม แต่อันเนี้ยคือกรอบไปหมดเลย อร่อย ถือว่าถูกใจนะ เพราะอันนี้เนี่ยมันเป็นขนมที่เหมือนไม่ใช่ขนมอะสามารถทานเล่นได้ สามารถทานแบบกับข้าวสวยได้ มันเหมือนของคาวมากกว่าขนมกินเล่นอะไรอย่างเงี้ย อืม ถ้าในทั้งหมดนี้นะคะ ของทั้งหมดหกอย่าง ถามว่าแป้งถูกใจอะไร แป้งถูกใจ เอบิเทนอันเนี้ย เพราะมันกินแล้วมันรู้สึกไม่เลี่ยน แล้วก็ไม่ใช่แบบของจำพวกช็อกโกแลตนู่นนี่นั่น แต่มันก็คือขนมชิ้นหนึ่งเหมือนกัน มันคล้ายๆพวกฮานามิอะไรอย่างเงี้ย ก็สำหรับวันนี้นะคะ ใครที่ชอบตัวไหนและคิดว่าอยากจะไปซื้อกินก็ลองไปหาซื้อกินกันได้นะคะ ก็แป้งซื้อมาเพราะว่าวันนั้นที่ไปเดอะมอลล์ก็เห็นขนมเยอะแยะเลย แล้วก็อยากจะลองดูขนมแปลกๆดูบ้างว่าเพื่อนๆเนี่ยเคยกินหรือเปล่า ใครเคยกินอันไหนเนี่ยก็ลองคอมเมนต์บอกแป้งได้นะคะ สำหรับวันนี้เนี่ยแป้งต้องขอตัวลาไปก่อนนะ ใครชอบคลิปนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แป้งด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ไปแล้วนะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย อ้าว มือเข้าเปล่าไหม อยากกินอ่ะ